สวยจังเลย สวย
สวยมากค่ะมุมนี้ มีน้องเป็ดกำลังว่ายน้ำด้วย
ตังหมด เลยกินหินค่ะ
อุ้ยอันนี้มันแดงมาก อุ้ยสวยมาก อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยชอบมาก เห็นไหม เฮ้ย นี่
我没有走里面，上去一下，还有时间。
ดูอะไร
あちらの奥のテーブルどうぞ。
เอาอะไรบ้างนะ เจ๊ตอนกินอีกไหม อืม จัดเต็มค่ะ แต่ว่านี้อิตาดากิมา
Fried maple leaf. Is it for eating? I'm not sure.
ตรงนี้ก็มีใบไม้เปลี่ยนสี กิน ข้าวไปชมใบไม้เปลี่ยนสีไป ว้าว
แดง
ありがとうございます。はい、ありがとうございます。
นี่ก็ขั้นที่หนึ่งแล้ว เขาบอกว่า บันไดนี้มี 397 ขั้น เดี๋ยวให้ดูหน้าตาตอนเริ่มต้นนะคะ หน้าตาตอนเริ่มต้น <laughs> เดี๋ยวเจอกันตอนท้ายค่ะ
จะเมื่อยมาก
ตอนนี้ก็คือถึงแล้วถึงยอดแล้ว เอ้ย <sighs> เหนื่อยเหมือนกัน ฟูจิอยู่ไหนอ่ะ อ๋ออันนี้ก็ใช่ไง ไม่ค่อยเห็นเลย
มองไม่เห็นคนเลยนะ
เป็นไงบ้างคะ
ชิวๆค่ะสบายมาก
400 กว่าขั้น
ตอนแรกๆจะค่อยๆเดินอย่ารีบ พอไปถึงครึ่งทางเราก็ค่อยเร่ง speed ขึ้นทีละนิด ถึงประมาณสัก50ขั้น speed เลยทีเนี้ยได้ค่ะ
โอ้โหคน โอ้ my god คน
อะไรอะคุณ อ๋อเหรอซื้อบัตรมาเลย
โอ้โห เย็นมาก
เย็นมาก เย็นมืออะบอกเลยอะ
ใช่
はい、2名様どうぞ。
ซัน
Please and please wait. The ticket is now printing. Please take your ticket and change.
これだけ。はい、ありがとうございます。どうぞ。
โอ้ เลี้ยงปลาคาร์ฟแบบโบราณ โมเดลบ้านนะคะ โอ้หมู่บ้านญี่ปุ่นโบราณ โอ้โห
ก็จะชันๆตรงนี้
อ่ะ อุ้ยระวังหัวด้วย เออ บันไดเขาสูงสูง ดูข้างนอกเหมือนไม่รู้เลย โอ้โห อันนี้ชั้นที่4แล้วนะคะ ชั้นเล็กๆ นี่วิวจากชั้นดาดฟ้านะคะ ไม่น่าเชื่อบ้านแบบนี้ก็มีดาดฟ้า
ดูน่าทำนะบ้านเราก็น่าไปทำนะ
แข็งแรงหนาแน่น อ๋อ อันนี้
ถ้าขยัน
เสื้อตาตามิหรือเปล่านะ
เนี่ยใช่เลยเนี่ยฟางข้าวใช่ไหมหรือว่าเสื่อ
เสื้อเราเนี่ย
ทำจากฟางข้าว
นะ
เรียว
เอาแม่ลองใส่ไหม
ลองใส่
<laughs>
ของแท้เลยครับ
เอาคลิปนี้เผยแพร่ไม่ได้ด้วยนะ
หนูต้องทำให้ด้วยนะ
ถ้าคันก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ
<laughs> ถ้าวันนี้เป็นอะไรไปก็ไม่ต้องสนใจ
ไอตัวนี้แน่ๆเลยครับ
<laughs> โอ้ยเท่มาก เดี๋ยวรอบหน้าเขาไม่ให้จับอะไรละ
ขออนุญาตนะคะเจ้าของ หมายถึงเจ้าของเสื้อ
<laughs> มรดกตกทอด
เวลาถึง
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย โอ้มันเป็นอย่างนี้ คือสามารถจับน้ำได้เลยอะวิน้ำใสมาก วิมีปลาตัวใหญ่ๆ
อืม
ว้าว ออกมาตรงนี้
เฮ้ยพี่ดู แป๊บเดียวมันก็ได้อีกวิวแล้วนะ
ใช่
อันนี้เป็นทะเลสาบที่มีเป็ด